ข่าวดีนะครับเขาอนุมัติแล้วสำหรับจำนวน 15,000 บาทอีก 1 กลุ่มเนาะแจกต่อในรอบที่ 2 เช็คสิทธิ์ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมกันเลยตอนนี้ใครกำลังรอการช่วยเหลือนะครับเช็คสิทธิ์ให้ดีเนาะว่าท่านอยู่กลุ่มใดนะครับเพราะตอนนี้ทางรัฐบาลนะครับและนายอาคมขุนคลังคนใหม่นะครับเขามีนโยบายนะครับที่จะช่วยเหลือตลอดถึงสิ้นปีเลยใครที่รับฟังอยู่และต้องการรับฟังการเยียวยาการจ่ายเงินนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพราะเขามีกำหนดการและนโยบายในกลุ่มของท่านมานะครับท่านจะได้ไม่พลาดเวลาเขามีประชุมและพร้อมให้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสั้นๆกันนะครับว่าในกลุ่มนี้นะครับและแผนการในการจ่ายเงินเขาจะมีอย่างไรบ้างนะครับข่าวแรกนะครับที่ของขวัญปีใหม่นะครับจากผู้จัดการออนไลน์และข่าวที่2นะครับจำนวน 15,000 บาทเดี๋ยวเรามาข่าวแรกกันก่อนเนาะนี่เป็นข่าวตรงนะครับจากผู้จัดการออนไลน์ที่เขาสรุปมาให้ว่าคลังครับสั่งแจกของขวัญปีใหม่กระตุ้นกำลังซื้อบูมเศรษฐกิจนะครับหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีเศรษฐกิจโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกไหมนะครับหรือโครงการอื่นๆมีแน่นอนนะครับก่อนสิ้นปีนี้ทางข่าวเขาบอกมาผู้จัดการรายวัน360องศานะครับไม่มีองศารมว.คลังอาคมลุยมอบนโยบายผู้บริหารกระทรวงการคลังสั่งหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกำลังซื้อเพิ่ม ภายในปีนี้หวังมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยพร้อมเร่งผลักดันในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเร่งเบิกจ่ายงบประมาณให้เข้าเป้าเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนมาตรการขยายการพักชำระหนี้มูลค่า7ล้านบาทให้ธปท.เป็นผู้พิจารณากังวลขยายเวลาไปเรื่อยๆทำลูกหนี้เคยชินไม่ยอมชำระหนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้เนาะต้อนรับช่วยเหลือคนไทยก็จะมีโครงการมาอีกนะครับพร้อมกับการชำระหนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดการเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องที่2นะครับสำหรับ 15,000 บาทที่เขาจะมีการจ่ายในรอบที่2คาดว่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับที่เขาจะช่วยเหลือสำหรับจำนวน 15,000 บาทเดี๋ยวเราจะมาเช็คคุณสมบัติ 5 ข้อกันนะครับว่าใครมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจำนวน 15,000 บาทและจะมีข้อความส่งผ่าน SMS ด้วยนะครับตอนนี้เนาะหลายคนก็เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับและก็รอการเยียวยาเพิ่มเติมยังไงก็เช็คสิทธิ์ให้ดีนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าโครงการไหนแบบไหนจะมาอีกบางทีโครงการใหม่ๆหรือการช่วยกลุ่มตกหล่นนะครับเขาจะไม่ใช่ระบบแบบเดิมยังไงก็พยายามติดตามดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปสั้นๆกันนะครับทั้งนี้ผู้ประกันตนนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวน 15,000 บาทไม่ต้องเดินไปยังติดต่อนะครับไม่ต้องติดต่อไปยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใดและเมื่อโอนเงินแล้วนะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับจะจัดส่งข้อความผ่าน SMS นะครับเข้าโทรศัพท์ของท่านแจ้งให้ผู้ประกันตนทราบทันทีก็เขาจะมีคุณสมบัติทั้งหมด5ข้อเนาะก็อย่าลืมเช็คกันนิดนึงสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับรับเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาทจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้อันนี้คือเขาเคยจ่ายมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะมาจ่ายในรอบที่2เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันตนมาตรา 33 ของประกันสังคมสัญชาติไทยแล้วก็อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ช่วงมีนาถึงพฤษภาคมนะครับ3เดือน จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับไม่ครบ6เดือนภายใน15เดือนนับย้อนหลังตั้งแต่งวดมีนาขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากโครงการอื่นๆเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใดก็คือพม.นั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกคนเนาะที่เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับและยังไม่เคยได้รับการเยียวยาหรือได้รับการเยียวยาแล้วจะได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีการแจกเงินเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งก็หวังว่าโครงการนี้เนาะจะช่วยได้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับใครที่ฟังอยู่ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจกเงินในโครงการใหม่ๆนะครับตรงนี้มี4คลิปอย่าลืมแวะกันไปดูนะครับใครติดรอโครงการไหนก็มาพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ